สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะเย็นนี้ก็มาดูน้องกวางทองค่ะ ดูน้องกวางทองค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ กวางทองจ๋า ดูค่ะ ชื่อกวางทองแต่ว่าเป็นตัวผู้นะคะเป็นตัวผู้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบน้องแมวค่ะคมพันก็นำมาฝากทุกวันค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจสบายหูสบายตาเพื่อความเพลิดเพลินค่ะได้ดูน้องแมวสวยๆช่องคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะตอนนี้กำลังทำความสะอาดมือเท้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูทุกตัวเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ว่าไงพี่ทองดำรอใครคะ พี่ทองดำรอใครคะ พี่ทองดำขารอใครคะ น่าจะรอคุณพ่อค่ะคุณพ่อไปตาม คุณพ่อไปตามพี่ทองสี่พันค่ะ เป็นภาพบรรยากาศน้องแมวสวยๆ <laughs> ไปอยู่ไหนมาคะ
ชั้นสี่
โอ้โหดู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 อยู่ในอ้อมกอดคุณพ่อเลยค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยให้คุณพ่ออุ้มมาเลยเอามากินค่ะ
บ
ขี้อ้อนจังเลยนะทองสี่พันนะ
อืมกินข้าวแล้ว เร็ว
กินข้าวลูกกินข้าว นี่ค่ะ
นอนยังไม่สาง
นอน <laughs> นอนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยค่ะ พี่ทองสีพันเนี่ยนอนนอนได้ค่ะพี่น้องเป็นแบบ ไอ้โลบนอนนะคะทองสีพันเนี่ยค่ะ ไปเจอทีไรนี่ว่างเป็นไม่ได้เลยค่ะ นอนค่ะนี่ค่ะ มากินข้าวทีหลังเพื่อนค่ะ พี่ทองสีพัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ โคมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ทำงานต่างแดนค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ประกอบอาชีพสุจริตทุกอาชีพ ก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ทำช่อง YouTube ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ สู้ๆค่ะ คมพันธ์เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ใครเนี่ย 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 มาอยู่ใกล้ๆคุณแม่เนี่ย ใครเนี่ย น้องกวางค่ะ น้องกวาง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี